สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BBB variety นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำ challenge เติมน้ำอย่าให้ล้น นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นกับพ่อนะครับ ซึ่งอยู่หลังกล้องนั่นเองนะครับ แล้ว ก็จะมากติกาก็คือ
กติกา
เราจะผัดกันเติมน้ำลงกระบอกนี้นะครับ แล้วถ้าใครเติมน้ำล้นเนี่ย ก็จะแพ้ไป แล้วบทลงโทษคือ
คืออะไรดูกล้องนะ
เคี้ยวพริกนั่นเอง
เริ่มเลยเปล่า
เริ่มเลย
มาเริ่มเลย
หนูเริ่มก่อน
เริ่มเลย
ว่ะ เทน้ำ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  น้ำลงไปเท่าไหร่ก็ได้ตามใจ
โอ้โหขี้โกงบอกว่าเทเกือบเต็มเลยโอ้ย
เอ๊ะ
ขี้โกง
แค่นี้แหละเท่านี้
อะไรอ่ะ
เท่านี้
มันเต็มแล้ว
ยังไม่เต็ม บอกแล้วว่าให้พ่อใช้ขวดเล็ก
นะ
อุ้ย
โดนพริกแน่ เอาสิ ไม่ออกเลย
ออกแล้วหล่นแล้วหล่นแล้วมันหล่นนิดเดียว หยดเดียวด้วยโอ้โหเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าแกล้งดิ อย่า
เฮ้ย
แกล้งดิมีการแกล้งกันเกิดขึ้นนะครับซึ่งผมนั่งอยู่
เอ้ย
อย่า
ไปเอาพริกเลยไหม
ไม่อยากกวนดิเราจะเล่นกันรอบเดียวพอนะครับ
เออเอ้ย
โอ้ยอย่าทัน
เรียบร้อย
ยังไม่ล้นยังไม่ล้นยังไม่ออกยังไม่ออก
ออกแล้ว
ยังไม่มีร่องรอยน้ำ
จริงอ่ะ
ไม่มีร่องรอยน้ำเลย
มันดูได้ไงวะ
มันอยู่ข้างบนน่ะพ่อน่าจะเทไปล้นน่ะ อ้าว
นี่
ไม่ล้นได้ไง สวยแล้ว กินเผ็ดไม่ได้
เออ
กินเผ็ดไม่ได้ด้วยอย่าแกล้ง
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่อันนี้เทน้ำหก
ร้อนออกมาที่ข้างนอกเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเมื่อกี้เทน้ำหก
ถือว่าแพ้
อ้าวเทน้ำหกก็ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะไปเอาพริกมาให้นะครับ
แต่บอกว่าไม่ได้กติกา เดี๋ยวกติกาเราบอกว่าไม่ได้ให้เทน้ำเลยไม่เกี่ยวไอเทน้ำเลยไม่เกี่ยว
เดี๋ยว พ่อกันเหรอ
อะไรพ่อไม่เอาพริกเย็นดิ
ฮะ
ตายแล้วกินเผ็ดไม่ได้ มันไม่ได้เทน้ำล้นนะ มันไม่ได้เทน้ำล้นแต่แค่มันเทไม่ตรง มันเทน้ำไม่ล้นแต่มันเทไม่ตรงเข้าใจไหม มันเทน้ำไม่ตรงนะพ่อมันไม่ได้เทน้ำล้นนะมันเทน้ำไม่ตรงนะ เดี๋ยวมันเทน้ำไม่ตรง
เอาเม็ดใหญ่หรือว่าเอาเม็ดเล็ก ไงเรื่อง
เดี๋ยวมันเทน้ำไม่ตรงเดี๋ยว
เอาเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
พ่อเดี๋ยวคือมันเทน้ำไม่ตรงมันไม่ได้เทน้ำล้นมันเทน้ำไม่ตรง
ก็เทไม่ตรงเพราะกลัวรถเอาลองเทใหม่เอาให้เทใหม่ให้แก้ตัว
ไม่ได้มีกติกาเทออกนอกก็แพ้นี่
อ่ะ โอ้โห ขี้โกงแล้วเนี่ย
ก็มันไม่มีกติกาก็บอกกติกาไปแล้ว
เอา อ่ะ
ไม่ล้น อันนั้นมันเทเลยมันไม่ได้ล้นมันเทเลย
สรุป
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเทต่อเลยคุณพ่ออย่าโกง
เม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก ขี้โกงว่ะ
ไม่ได้โกงพ่อโกง
โกงตรงไหน
โกง
แล้วตรงนี้เมื่อไหร่มันจะล้นอ่ะไม่ล้นอยู่นี่อ่ะ
ก็ต่อให้มันกว่ามันจะล้นน่ะ
ไม่ล้นอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
มันล้นแน่วันเนี้ย
อ่ะอ่ะ
มันล้นแน่ๆตอนเนี้ย ไม่ล้นว่ะ
อ่ะเห็นไหม
ยังไม่ล้นมันก็ต้องเทเรื่อยๆอ้าวล้นเลย
ไม่ล้นอีก อ่ะเห็นไหม <laughs> ล้นแล้ว
ยังมันไอ้นี่ล้นมันสั่นสะเทือนแล้วมันล้น
อุ้ย
สั่นสะเทือนมันไม่ได้ล้นเพราะน้ำ นั่นไงเรียบร้อยล้น
มั่ว
ล้นแล้วล้นแล้วพอแล้ว
ขี้โกง
ล้นแล้วของหนูมันเทเลยหมดเลยเนี่ยโอ้โห
เสร็จแล้วนะครับ challenge นี้
คุณพ่อแพ้
คนขี้โกง
คุณพ่อแพ้ไม่ได้โกง
เฮ้ย
ไม่ได้โกงนะครับ
ขี้โกงเห็นเลย
ไม่ได้โกง ไม่ได้โกงมันเทไม่ตรง
เห็นไหม ขี้โกงเห็น
ก็ไม่ได้มีกติกาไหม
ตกลงเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็ก
ก็มันไม่ได้มีกติกาไหม
คำเดียว คำเดียวกัดติ๊กเดียวเม็ดใหญ่หรือเม็ดเล็กให้กัดติ๊กเดียว
ไม่เล็ก ไม่ใจไม่ใจจิกเดียวจิกเดียว
ฮะ กัดติ๊กเดียวอ่ะ เป็นไงครับ
ไม่มีรสชาติอะไร
อะไรวะ
นิดเดียว
เผ็ดไหม
นิดเดียวไม่เห็นเลยพัดนิดเดียว
โอ้ไม่เผ็ดเลย โอเคครับ
นิดเดียว
จบ challenge
จบ challenge แล้วคุณพ่อก็ต้องกินด้วยเย่
เดี๋ยวเราไปคราวหน้ามาเล่นใหม่
ด้วย
หา challenge
กินด้วยกินด้วยกินด้วยเลยกินเลยคำใหญ่ๆเลย
มาเล่นกันใหม่ อ่ะ กินอะไรแล้วมัน
กินคำใหญ่ๆเลยกิน
ยา
กินคำใหญ่ๆเลยฮะทำไมก็ไม่เห็น
กล้องไม่เห็น กล้องไม่เห็น
ก็ไม่เห็นเอา กินเข้าปากเลย
อ่ะเผ็ดอ่ะ
สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย